พบกับ ปราจีนออนทัวร์ช่วง อาศัยอาสา วันนี้เป็นการอาศัย อาสาสมัครกู้ภัย เป็นกู้ภัยร่วมกตัญญูฐานศรีมโหสถ แน่นอนครับเราอยู่กันที่อำเภอศรีมโหสถหรือ โคกปีบ เขตพื้นที่เลือกตั้งของท่านสจน้อยสจณัฐพล สุงเขา น้องชายของอดีตสจผู้ล่วงลับแดงโคกปีบคนึงสุงเขา อยู่ที่โคกปีบต้องไปพบกับสจน้อย ณัฐพลสุงเขาครับ อาน้อยสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สาธุ
กราบนมัสการครับ
สาธุเจริญพร
ตอนนี้เราอยู่ กับ
ที่วัดโพธิ์ตะเคียน
รายการปราจีนออนทัวร์ช่วงอาศัยอาสาเป็นการถ่ายทำ อาศัยอาสาอาสาสมัคร ร่วมกตัญญูที่อำเภอศรีมโหสถแล้วก็อยู่ที่วัดโป่งตะเคียนอยู่กับท่านสจณัฐพงศ์
ครับผม
สุงเขาสจน้อยสจหนึ่งเดียวของโคกปีบและท่าน เจ้าอาวาสวัดโป่งตะเคียนเมื่อกี้ผมกราบนมัสการท่านไปแล้ว ทำไมถึงต้องมาที่วัดทำไมถึงจะต้องมากราบ ท่าน เจ้าวาด เพราะว่าที่มาที่ไปของร่วมกตัญญูศรีโมสถกำเนิดที่นี่ครับเพราะว่า อะไรเดี๋ยวเรียนถามพระคุณท่านครับไม่ทราบว่า มูลนิธิร่วมกตัญญูจุดศรีโมสถเนี่ยมันมีที่มาที่ไปยังไงถึงได้ริเริ่มเกิดขึ้นมาเป็นมูลนิธินี้ครับ
โอ้ตั้งแต่อาตมาย้ายมาตั้งแต่ปี29มาเป็นเจ้าวาด อยู่ที่วัดสามัคคีสุขารามหรือปงตะเคียนที่นี่มันก็
ครับ
เห็นหลาน
อืมครับ
มันเป็นจิตอาสานะรถเก่าๆวิ่งรับคนเจ็บคนป่วยคนตายอย่างเงี้ยทางขนถ่ายกลางทางนะ
อืม
ก็ต้องไปแลกรถเปลี่ยนรถกันบางทีบางคนก็ไปไม่ทันก็เสียชีวิตก็มีแล้วก็เลยเป็นแรงบันดาลใจที่ว่าคุยกันกับหลานว่าเออเราจะจัดตั้งผ้าป่ากันดีไหม
ครับ
ว่าทิศทางเราจะออก มันจะเป็นยังไงเราก็ถามสำนักพุทธ
ครับ
สำนักพุทธเขาบอกว่าอย่าไปเอาตาปั๊มหรือตาอย่างของวัดทำ
ครับ
เราก็เอาใช้แต่ชื่อวัดเราก็จัดทอดพระป่า
ครับ ครับ
พอจัดทอดพระป่าก็ได้เงินพอประมาณ
ครับ ครับ
ก็ว่าพอแล้วเนี่ย
ครับ
พอแล้วเราก็ถามว่าบอกหลานนั้นระเบิดไปหาซื้อรถนะ
ครับ ครับ
ซื้อรถพอซื้อรถมาได้แล้ว เราจะต้องทำยังไงต่อ
ครับ
เราก็จะต้องไปเข้าร่วมกับมูลนิธิ ที่ใดที่หนึ่งเราถึงจะวิ่งได้
อืม อืม
ทีนี้ก็ หลานเขาก็ไปหามันก็วิ่งกันอยู่มาอย่างเงี้ยตลอดแล้วประดิมันก็เนี่ย
ครับ
ก็เลยทำกันมาเรื่อยๆ
ตอนทอดพระป่านั้นปีไหนนะครับ กี่ปีมาแล้วครับ
ปี 64นะ
2 ปี
64 2 ปี 2 ปีเพิ่งกำลังริเริ่มเลยตอนนั้นแล้วกำลัง
2 ปี
ประมาณปี64
ครับแล้วก็เป็นช่วงโควิดพอดีด้วย
ใช่ใช่
ครับนี่เป็น
คนเยอะตอนนั้นคนเยอะมาก
เยอะเยอะเยอะมาก
ที่มาแล้วก็มีได้เงินมารู้สึกจะหลายแสนเหมือนกันนะ
หลายเยอะ
ตอนที่ทอดพระป่าใช่ไหมครับสจ.
ได้หลายแสน
โอ้นั่นคือที่มาที่ทำเป็นรูปเป็นร่างของร่วมกตัญญู
520,000 แล้วก็ยังไม่เป็นนะที่แรกก็งูปลาแล้วก็ถามหลานว่าไปหาทางร่วมมาก่อน
จุดศรีโมสถเรา ครับ ครับ อ๋อ
คือว่าหลวงน้าจะเป็นผู้อุปถัมภ์เองนะแล้วทางบ้านชาวบ้านอย่าง
ครับ ครับ ครับ
แล้วจะน้อยอะไรช่วยกันดูแลอย่างน้ำมันไม่มี
ครับ ครับ
แล้วก็เดี๋ยวเขาก็มาบริจาคกันอะไรกันอย่างนี้
ครับ
ก็เริ่มดีขึ้นตามลำดับ
อืมครับ
เริ่มดีขึ้นตามลำดับ
โอ้ ครับ
แล้วก็จะมองดูเขาตลอดว่าขาดอะไรขาดอะไรบอกนะบอกนะอะไรแล้วก็ ไปอบรม ของ
อืม
ที่เราไม่รู้เราจะได้รู้ไปอบรมถ้าเรามีของพวกนี้เราผ่านการอบรมเยอะเนี่ยโยมมันจะดี
ครับ ครับ ครับ
เพราะบุคคลเขาก็จะเชื่
ครับ
อใจเราว่า
ครับ
ขาดตรงนี้ตรงนี้นะ
ชาวบ้านได้ประโยชน์สูงสุด
อย่างทั้งหมดเนี่ย เราถามว่ารถมูลนิธิเนี่ยเราจะเอาใครขับดีก็ลงที่จะเบิร์ด
ครับ ครับ
ลงนู่นหมดเลย
ครับ
ก็เล่าได้แต่เพียงแค่นั้น
อ๋อครับเท่านี้ก็คือเป็นปฐมเหตุแล้วล่ะครับเป็นปฐมบุญที่ริเริ่มแล้วก็ มันเริ่มต้นเม็ดบุญจากที่วัดแห่งนี้
ใช่
จากดำริของ หลวงพ่อเจ้าอาวาส
ใช่แล้วชาวบ้าน
จนงอกงามไปถึงมูลนิธิร่วมกตัญญูจุดศรีโมสถ เป็นบุญที่ฟุ้งกระจายอยู่เต็มพื้นที่เดี๋ยวเรา ลงไปพบกับ ผู้ชายหัวใจหล่อและกลุ่มเพื่อนๆอาสาสมัครกู้ภัยร่วมกตัญญูจุดศรีโมสถข้างล่างกันครับผมกราบนมัสการลาเลยนะครับขอบคุณท่านครับ
เจริญพรสาธุสาธุสาธุ
กู้ภัยหวานแหว
อาศัยอาสา วันนี้เป็นอาสาสมัครกู้ภัยร่วมกตัญญูแน่นอนครับเราอยู่ที่โคกปีบ ร่วมกตัญญู จุด ศรีมโหสถ ไปพบกับ กลุ่มมดงาน กลุ่มผู้ชายหัวใจหล่อ กลุ่มคนเสียสละเพื่อสังคม ในนามเรียกขาน กู้ภัยร่วมกตัญญูศรีโมสถครับ อะไรเนี่ย <laughs> ให้นั่งนี่เลยเอาดังขนาดไหนสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แน่นอนครับเขตพื้นที่เลือกตั้ง อย่างที่บอกไว้ตั้งแต่ตอนเปิดรายการอยู่ศรีโมสถอยู่โคกปีบแน่นอนครับน้องชายของแดงโคกปีบเป็นใครไปไม่ได้เลยสจณัฐพงษ์สุงเขาสจเจ้าของพื้นที่ครับ
ครับสวัสดีครับผมณัฐพงษ์สุงเขาฮะสจในเขตพื้นที่อำเภอศรีมโสถครับ
เรามารู้จัก กู้ภัย ร่วมกตัญญูในจุดศรีโมสถกันมีใครบ้างเลยแนะนำตัวเลยครับ
สวัสดีครับณัฐวัฒน์พันพรหมจุดมโหสถ38ครับ
มโหสถ38ครับ
สุกัญญาพันพรหมค่ะ มโหสถ39
เอ๊ะพันผมทำไม38 39คุ้นๆ โอ้ยเก้าอี้สีชมพูด้วย ครับต่อไปครับ
กฤษณะการกองแก้ว เอ็มมโหสถ 30 ครับ
30ครับ
ธนพัฒน์เตียวสามารถเมืองปราจีนบุรี 21 ครับ
21
สุทธิพรศูนย์โศกเมืองปราจีน 40 ครับ
ครับและพระเอกคนสำคัญของเราแนะนำตัวครับ
ธีรวัฒน์ ชาวเจริญครับ มโหสถ 28 ครับ
เขาให้เรานั่งเก้าอี้ตัวนี้จริงๆแล้วก็คือทางทีมน้องๆกู้ภัยบอกมันจะได้เข้ากับเมเจอร์ของทีมในการสัมภาษณ์บอกเอาได้ก็พยายามทำอะไรให้ได้ก็จะพยายามทำนะครับก็ต้องเข้าเรื่องกันเลยว่าจริงๆแล้วเป็นช่วงที่เราพยายามทำสิ่งที่สังคมควรจะต้องรับรู้ยังมี ทีมงานยังมีบุคคลยังมีกลุ่มคนที่ทำงานเสียสละเพื่อแผ่นดินของเราเมืองปราจีนบุรีในหลากหลายกิจกรรมในหลากหลายมิติและทุกๆหย่อมหญ้า ซึ่ง อาจจะไม่ได้รับรู้เพราะเขาทำงานอยู่เบื้องหลัง วันนี้เป็นอาสาสมัครกู้ภัยร่วมกตัญญูจุดศรีมโหสถ ผมเอง ทำงานภายใต้การบริหารงานของท่านนายกสุนทรก็พยายามจะดูแลพื้นที่ของท่านสมาชิกสภาเรามีสภาเรามีสจ ก็ประสานงานมาที่สจน้อยบอกอาน้อย เราจะมาถ่ายทำอาศัยอาสาอะไรก็ได้ที่เป็นอาสาสมัครทำงานเพื่อสังคมให้อาน้อยเลือกเลยว่าในพื้นที่ศรีมโหสถพื้นที่เลือกตั้งของอาน้อยเนี่ยของสจน้อยเนี่ยท่านสจจะเลือก ทีมไหนหรืออาสาสมัครชุดไหนท่านตอบโดยไม่ได้คิดเลยท่านบอกเนี่ยจะเอา เจ้าเบิร์ตท่านพูดมาก่อนเจ้าเบิร์ตเป็น ทีมอาสาสมัครร่วมกตัญญูต้องให้ทางสจขยายความให้น้องๆฟังก็จะได้ชื่นใจเป็นไงอ่ะ
ก็จากการติดตามของเบิร์ตนะผมก็ติดตามเขามานานแล้วผมโดยส่วนตัวแล้วผมไม่เคยรู้จักเขาเลย
<laughs> ครับ ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน
ไม่เคยรู้จัก
อ๋อครับ
ฮะแล้วก็มาดูเขาในการช่วยเหลือชาวบ้านในเขตพื้นที่อำเภอศรีมโหสถและ
ครับ
อำเภอใกล้เคียงในเขตพื้นที่ใกล้เคียง
ครับ
เขาเข้าไปถึงตลอดเลยแล้วเขาจะไปก่อนด้วยส่วนมากทั้งทีมงานเขาจะไปถึงก่อนและช่วยเหลือคนได้เยอะ
ครับ ครับ ครับ
และอย่างหนึ่ง เขาก็ไม่เคยรับเงินรับทองจาก
เออ
คนที่เขาไปช่วยเขาจะเอาเงินให้500
เออ
1,000เบิร์ตจะบอกไม่เอาทั้งทีมงานเลยนะ
เออ เออ
ไม่มีใครรับ
เออ
ผมก็มาถามหลายๆคนนะว่าเขาเรียกเงินไหมเขาบอกไม่มี
เออ เออ เออ
ให้เงินเขาก็ไม่เอา ผมนึกบอกผมศรัทธาเขาจริงๆฮะ
เออ โอ้โหใช้คำว่าศรัทธา
ใช้คำว่าผมศรัทธาทีมงาน
ขีดเส้นใต้เลยครับสจ.นี่คือคนผ่านคนนะครับกว่าจะได้เลือกตั้งมาเป็นสจ.สจ.ศรัทธาคนกลุ่มนี้สจ.ศรัทธาของการกระทำศรัทธานี่มากกว่ารู้สึกว่าประทับใจนะครับศรัทธานี่เป็นค่าสูงสุดเพราะฉะนั้นแล้วพวกเราน่าดีใจมากนะครับนี่เป็นที่มาที่ไปที่สจ.ณัฐพงศ์หรือสจ.น้อย ปักหมุดเป็นหมุดหมายว่าจะต้องเป็น อาสาสมัครร่วมกตัญญูชุดนี้จุดนี้และโดยเฉพาะ อาสาสมัครที่ชื่อเบิร์ตเราไปรู้จักเขากันครับพระเอกคนนี้ ลึกกว่านี้ ชื่อจริง
ชื่อธีรวัฒน์ชาวเจริญครับผมชื่อเล่นชื่อ
ครับ พี่เบิร์ตอายุเท่าไหร่แล้ว
อายุ35ปีครับ
35ทำกู้ภัยมากี่ปีแล้วครับ
ทำกู้ภัยมา19ปีแล้วครับ
19 ปี
ครับ
19 ปีครับ19 ปีสำหรับกู้ภัยเริ่มจากกู้ภัยอะไรตอนนั้น
เริ่มจากร่วมกตัญญูเนี่ยครับ
ร่วมกตัญญู
ร่วมกตัญญูจังหวัดปราจีนบุรี
ครับ ครับ
ครับผมก็ทำมาเรื่อย ตอนเรียนก็ยังทำอยู่
อืมอืม
เรียนก็มีเวลาก็ออกไปทำ
อืมครับ
นะครับก็พอจบออกมาก็มาประกอบธุรกิจ
ครับ
ก็ยังคงทำอยู่
ณทุกวันนี้ก็ยังทำอยู่
ใช่ครับทำ
ก็เมื่อกี้ได้ขึ้นไปกราบท่านเจ้าวาดก็ได้ทราบปฐมเหตุของบุญที่หนุนนำให้พวกเราได้มาทำเรื่องกู้ภัยร่วมกตัญญูในเรื่องการทอดพระป่าเป็นจุดเริ่มต้นเมื่อ2 ปีที่แล้วซื้อรถให้เป็นเรื่องเป็นราวเมื่อก่อนเราต้องใช้รถส่วนตัวกันใช่ไหมครับเมื่อก่อนใช้รถส่วนตัวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
เนี่ยใช้รถส่วนตัวแล้วก็ทำอาสาเพื่อช่วยเหลือคนอื่นโดยใช้ทรัพยากรของตัวเองตอนนี้ก็ดีขึ้นคือท่านเจ้าอาวาสท่านก็เริ่มให้ด้วยการทอดพระป่าใช่ไหมครับแล้วก็เป็นรถคันไหนได้จากเงินพระป่านะครับ
ใช่ครับผม นู่น
คันนู้น คันรถตู้
ครับ
ทำมา19 ปีท่านโทษทำอาชีพอะไรครับตอนนี้
ประกอบธุรกิจส่วนตัวครับขายหมูสดอยู่ตลาดละบ่อไผ่
เจ้าของแผงหมูหรือเปล่า
ครับผม
นั่นไงครับ เสียเบิร์ดหมูซิ่งเขียงหมูซิ่ง แผงระเบาะไผ่ ไปหาได้ในหน้าตาลอยๆอย่างนี้ ถือว่าไม่ธรรมดาเลยครับเพราะว่านอกจาก ทำกู้ภัยกู้ชีพแล้วเป็นเจ้าของเขียงหมูไม่ธรรมดาจริงๆแล้วเรื่องการเรียนเป็นยังไงครับที่เมื่อกี้เห็นพูดเรื่องเรียน
ก็ จบ ปริญญาตรีนะครับ มหาลัยราชภัฏราชนครินทร์
โอ้ ที่แปดริ้ว
ใช่ครับผม
คณะอะไรอะครับท่านโทษ
คณะ เทคโนโลยีอุตสาหกรรมครับสาขาวิศวกรรมการจัดการอุตสาหกรรม
วิศวะ
ครับผม
การจัดการอุตสาหกรรม ไม่ธรรมดาครับนอกจากเป็นเสี่ยเจ้าของเขียงหมูซิ่งแล้ว ดีกรีไม่ธรรมดาครับกู้ภัยกู้ชีพร่วมกตัญญูพี่เบิร์ดของเรา ดีกรีปริญญาตรีวิศวะการจัดการอุตสาหกรรมเป็นไงโอ้โหแน่นอนจริงๆนี่ไม่ธรรมดานะครับ
ใช่ใช่คนนี้แน่นอน
ไม่น้อยคนนะครับที่ว่าทำงานแล้ว1 2เลยแล้วทำจิตอาสาแล้วก็จะทำเรื่องเรียนควบคู่ไปด้วยประกอบอาชีพไปด้วยหลายๆส่วนโอ้งดงามมากชื่นชมครับชื่นชม ในส่วนของกลับมาเรื่อง มูลนิธิ ร่วมกตัญญูจุดกู้ภัยกู้ชีพของเราในส่วนของจุดศรีมโหสถ อะไรเป็นแรงบันดาลใจของพี่เบิร์ต19 ปีที่เดินก้าวเข้ามาอยู่ในวงการกู้ชีพกู้ภัยเนี่ยอะไรเป็นแรงผลักดันอะไรเป็นแรงบันดาลใจพอจะเล่าให้เราฟังได้ไหม
ผม มองเห็นชาวบ้าน พ่อแม่พี่น้องญาติที่เป็นญาติกันครับ
ครับ
กับเกิดอุบัติเหตุ กว่า ระบบการแพทย์จะเข้ามาถึงกว่ารถจะเข้ามาถึงกว่าจะมีการเข้าช่วย ชีวิตมัน น้อยน้อยมาก ก็เลย
น้อยมากน้อยมากคือช้าหรือ
ช้าช้าแล้วก็ด้วยปัจจัยหลาย
ช้าแล้วก็
ๆ อย่าง
19 ปีที่แล้วคงไม่พร้อมอ่ะ
ใช่ครับก็เลย
ไม่พร้อมไม่พร้อม
และอย่างหนึ่งพ่อกับพี่ชายก็ทำเดิมเดิมเขาทำอยู่แล้ว
อ๋อ
ผมก็เลยเห็นว่าทำอยู่ผมก็เลยชอบตอนแรกผมคิดว่าเท่
จิตใจอาสาทั้งบ้าน ไอ้คำว่าชอบอ่ะเนี่ย
ตอน
อยากได้ยินคำเนี้ยคำว่าชอบเนี่ยมันคือเท่ใช่ไหม
ใช่ครับตอนแรกผมคิดว่าเท่
เราคิดว่าเท่ใช่ไหม
โก้ดีอะอะไรเงี้ยผมก็คิด
โก้ไม่มีเท่แล้วนะครับมีเท่แล้วนะครับพี่น้องอาสาฟังไว้นะครับหนึ่งมันเท่มันโก้ครับ
ผมคิดแบบนั้นแต่พอทำมาได้2-3 ปี
ครับ
ก็รู้สึกรัก
รักมีรักแล้วครับ
คือเราได้ช่วยคน เราได้เห็นเขากลับไปหาครอบครัวเขา
โห
ได้เห็นว่าเขา รอด
อืม
จากการช่วยของเรา
อืม
แม้สิ่งตอบแทนจะได้มาแค่คำว่าขอบคุณ
อืม
หรือM100ขวดเดียว
อืม
ผมก็ ยังรักที่จะทำ
โอ้ยอดเยี่ยมครับอาน้อยเลือกคนไม่ผิดจริงๆพอฟังแล้วเนี่ยขนาดผมไปสัมภาษณ์มาเยอะนะส่วนใหญ่ก็จะเกิดจากแรงบันดาลใจของครอบครัวเห็นคุณพ่อคุณแม่หรือคนรอบตัวแต่นี่ไม่ใช่
อืม
นี่เริ่มแรกจริงๆบอกเออใช่เห็นแล้วก็บอกเท่เริ่มชอบแต่จริงๆแล้วเขา ที่เขาตัดสินใจทำและยังทำอยู่19ปีแล้วเนี่ยเพราะว่าการได้ส่งคนที่ประสบภัยกลับคืนสู่ครอบครัว โอ้นี่เป็นคำพูดที่สุดยอดมาก
ถูกต้อง
สุดยอดมากน่าชื่นชมถูกแล้วครับ ตลอด19ปีเอางี้ถามกว้างๆแบบสบายๆนะพี่เบิร์ต
ครับ
ระหว่างที่เราทบทวนดีๆ19ปีระหว่างที่เรา ทำกู้ภัยกู้ชีพเนี่ยออก เคสต่างๆเนี่ยมันต้องมีเคสประทับใจคนเราผมเคยไปสัมภาษณ์ทีนึงบอกอ๋อเขาประทับใจเคสนู้นไอ้ตึกถล่มโคราชนู่นน่ะรอยัลตั้งแต่ปี30เลยนะเขาออกหน่วยกันไปบางคนบอกไปสึนามิ ไปเป็นขบวนเลยไปที่พังงาของเรามีเคสไหนที่ประทับใจสำหรับพี่เบิร์ตครับ
สำหรับผม จะมีเคส อุบัติเหตุนะครับก็เป็นอุบัติเหตุที่ว่า
อืม
หมดสติ
อืม
นะครับไม่มีชีพจร
อืม
ผมได้เข้าไปทำการ CPR นะครับทำการ CPR ปั๊มเขา
หยุดหัวใจหยุดเต้น
ใช่ครับทำ CPR เขาจน เขามีชีพจรขึ้นมานะครับมีชีพจรขึ้นมาแล้วก็ ไปถึงโรงพยาบาลอย่างทันท่วงทีนะครับ ก็เขา มีลมหายใจต่อได้กลับไปเจอครอบครัวเขาแล้วเขาย้อนกลับมาตอบแทนเรา
อืม
ด้วยการซื้อขนม
อืม
ให้เราห่อ
อืมอืม
นี่ก็ ประทับใจสุดแล้วครับ
เออโอ้โห
เพราะว่าส่วนมากจะไม่ค่อย เจอเคสอะไรที่มันแบบว่าประทับใจสักเท่าไหร่
คือระหว่างที่เราปั๊ม CPR เนี่ยเราก็ไม่รู้หรอกไม่มีใครรู้อนาคตไง
ใช่ครับ
เราก็พยายามกู้ชีพแล้วก็กู้ให้เขากลับคืนมาให้เขาแล้วเผอิญว่ามันสำเร็จ
ใช่ ใช่ครับ จนเขามีลมหายใจนะครับ
เราก็เลยประทับใจ อืม
ใช้ชีวิตได้ปกติ เหมือนคนทั่วไปปกติก็รอดอยู่กับครอบครัวเขา
แน่นอนครับ เหมือนชุบชีวิต เหมือนชุบชีวิตเขาขึ้นมาด้วยสองมือของเราแน่นอนครับมันจะต้องมีการอบรม คงจะไม่ใช่ว่าใครก็จะไป CPR ได้พอเจอก็นอนคว่ำปั๊มมันแหลกลานมันก็ไม่ใช่ไม่ไปเบิร์ดมันต้องอบรมหลักสูตรการอบรมของเราเป็นยังไงบ้างครับ
ใช่ใช่ครับ ก็ผ่านการฝึกอบรมจาก นะครับโรงพยาบาลราชวิถีกู้ชีพนเรนทร
อืม
การทำ CPR การใช้เครื่อง AED แล้วก็การปฐมพยาบาลเบื้องต้น หลายอย่างครับแล้วก็ส่วนมากผมจะมุ่งไปทาง Swift Water
Swift Water คืออะไรอะ
คือกู้ภัยทางน้ำ
กู้ภัยน้ำอ๋อเรามีกู้ภัยทางน้ำด้วย
ครับผมฝึกอบ
อ๋อ
รมกู้ภัยทางน้ำ
อืม
นะครับแล้วก็ ROPE ก็จะเป็นภาคป่าภูเขา
อ๋อครับ
คือค้นหาผู้ประสบภัย
อืม
ครับแล้วก็มีหลักสูตรการขับรถฉุกเฉิน
อืม
ครับจากโรงเรียนที่
วันนี้อบรมมาทุกหลักสูตรแล้วเหรอแล้วพวกเราได้อบรมบ้างไหมครับ
มีบ้างครับ
อบรมหลักสูตรไหนบ้าง
ของผมก็จะไปทางด้านสาธารณภัยนะครับ
สาภัย
ภัยที่เกิดจากดินน้ำลมไฟนะครับเพราะโดยปกติแล้วผมมีอาชีพก็คือรับราชการ
อืม อ๋อครับ
เป็นตำแหน่งหัวหน้ารักษาการหัวหน้างานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
ครับ
ของเทศบาลตำบลโคกปีบนะครับ
ครับ
ไอ้เรื่องการอบรมผมก็จะเน้นไปทางด้านปภ
อืม
ในด้านปภเนี่ยก็จะมีด้านสาธารณภัยต่างๆนะครับ
อืม
ซึ่ง โดยตำแหน่งของเจ้าหน้าที่ที่ทำงานทางด้านนี้ก็ต้องผ่านการอบรมจากพอตามหลักสูตรไม่ว่าจะเป็นดินน้ำลมไฟการข่าว อะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับด้านความมั่นแม้กระทั่งด้านความมั่นคงด้านยาเสพติด เราก็ต้องไปผ่านการอบรมผ่านการฝึก
ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม
ตามหลักสูตรของที่กรมปภกำหนด
ยอดเยี่ยมเลยแล้วทางนี้ไปด้วยป่ะครับ
ครับ
อ๋อเคยค่ะเคยไป
มีผ่านหลักสูตรอะไรบ้างเอ่ย
ก็จะเป็นของกู้ชีพกู้ภัย
กู้ภัย
ที่เคยไปกับเบิร์ต
อ่า
รอบหนึ่ง
อ่า
ก็เกี่ยวกับกู้ชีพกู้ภัยการCPR การ ช่วยเหลือค่ะจาก
ครับ
โรงพยาบาลนเรศวร
อืมครับครับแล้วข้างหลัง มีไปอบรมหลักสูตรอะไรบ้าง
ก็ไปโรงพยาบาลก็โมโหสุดแล้วครับ
อบรมหลักสูตรอะไรบ้าง
ก็ EMT EMS อะไรแบบนี้ครับผม
ครับ อ้าวข้างหลัง
ของผมเป็น EMR ครับจาก
EMR คืออะไร
เป็นอาสาสมัครฉุกเฉินทางการแพทย์ครับจากรพ.ศูนย์เจ้าพระยาครับ
โอ้ยอดเยี่ยมเลยทางนี้ครับโทษที
ของผมก็แค่เป็นอบรมแค่เบื้องต้นครับ แล้วก็
ครับ
เคยกู้ภัย ปีนเขาแค่นั้นแหละครับ
โอ้ยแค่นี้ก็เยอะแล้ว
แต่ว่านานมากแล้ว
โอเค มันแล้วมันต้องมีการทบทวนบ่อยๆหนึ่งเลยสองเลยแล้วเราออกเคสมันก็เหมือนได้ด้วยทวนไปในตัวด้วย
ใช่ค่ะ
เป็นเรื่องที่ดีมาก ความประทับใจ ความประทับใจมั่งคนนี้ มันต้องมีความประทับใจนะพูดถึงระหว่างทำเนี่ยเมื่อกี้พูดถึงเคสแล้วอะไรที่ทำให้เรารู้สึกชุ่มชื่นหัวใจแล้วมันหล่อเลี้ยงให้เราได้ทำกู้ชีพกู้ภัยเช้าตื่นมาเนี่ยเราอยากที่จะทำงานต่อ ความประทับใจ
ก็ความประทับใจของผม ก็ คำขอบคุณ จากชาวบ้าน แรงผลักดันจากครอบครัว
อืม
นะครับซึ่งเขาเข้าใจ
อืม
ว่าเราทำ ไม่เคยบ่นไม่เคยด่าไม่เคยว่า
อืม
นะครับก็แล้วก็แรงบันดาลใจก็จาก ชาวบ้านเนี่ยแหละครับที่เขาขอบคุณ เขาคอยช่วยเหลือ นะครับหลายสิ่งหลายอย่าง แล้วก็พระครูประหลัดแหลม
อืม
นะครับซึ่ง สนับสนุนทุกด้าน ทุกอย่างนะครับทำให้ผมมีกำลังใจที่จะทำต่อไปครับผม
ยอดเยี่ยมครับเห็นแล้วครับถ้าคนกู้ภัยเนี่ยคำพูดคำหนึ่งซึ่งเขาจะพูดคือชาวบ้าน เขาจะไม่พูดคำว่าประชาชนนะเขาจะไม่พูดคำว่าราษฎรนะเขาพูดคำว่าชาวบ้าน ถ้าพวกเราก็ต้องประชาชน แต่กู้ภัยกู้ชีพบอกชาวบ้าน ไม่มีอะไรปรุงแต่งเลยครับนี่คือความงดงามที่เกิดจากจิตใจอันเป็นกุศลจิตใจที่เสียสละ ของอาสาสมัครกู้ภัยร่วมกตัญญูจุดศรีโมสถ ประทับใจผมประทับใจคุ้มแล้วที่อาบอกอาประทับใจเนี่ย คุ้ม
ผมเองผมก็ยังเพิ่งรู้นะว่าเขาเพิ่งพูดเมื่อสักครู่เนี่ยที่บอกว่าพ่อเขาเป็นอาสาก่อน
ครับ
แล้วมาพี่ชายเป็น
ครับ
เพราะตัวเขาเห็นแล้วเขาศรัทธาไง
ครับ
ผมก็เพิ่งรู้เนี่ย
ครับ ครับ เดี๋ยวให้ฝากอะไรถึงผู้ที่สัญจรบนถนนร่วมกันในระหว่างที่เราปฏิบัติหน้าที่หน่อยให้เปิดโอกาสให้สื่อสารถึงประชาชนทั่วไปบางทีเราเห็นรถเราขับเปิดไซเรน ต้องใช้ความเร็วสื่อสารหน่อยครับ
ก็ฝากถึง พ่อแม่พี่น้องนะครับประชาชนชาวบ้านที่ใช้รถใช้ถนนนะครับก็ถ้าพบเห็นสัญญาณไฟฉุกเฉินหรือว่าเสียงสัญญาณฉุกเฉินนะครับก็ อำนวยความสะดวกหรือว่าหลีก ทางให้หน่อยครับเพราะว่านาทีชีวิตนะครับที่เราจะต้องไปช่วยเขาหรือว่าไปช่วยคนคนนั้นอาจจะเป็นญาติหรือเป็นคนในครอบครัวของ คุณก็ได้นะครับก็ หลีกทางให้หน่อยนะครับเพื่อเราจะได้ออกไปปฏิบัติงานอย่างรวดเร็วนะครับ ขอบคุณครับ
โอเคคราวนี้ให้สจ เจ้าของพื้นที่ช่วยวิงวอนประชาชนแล้วก็สื่อสารไปยังประชาชนของในเขตพื้นที่ศรีมโมสถโคกปีบเราหรือใกล้เคียงในเรื่องการถ้ามีจิตใจอยากจะมาร่วมบุญด้วยจะทำยังไงเชิญครับ
ครับผมก็ต้องขอฝากไว้นะฮะว่า อาสากู้ชีพร่วมกตัญญูในเขตอำเภอศรีมโหสถเนี่ย ก็มีค่าใช้จ่าย ใช่ไหมค่าน้ำมันค่าอะไรแต่ตัวเขาเองไม่ได้เรียกร้องจาก และไม่รับด้วยไม่รับจากผู้ที่เขาไปช่วยเหลือ มีแต่ข้างนอกนะตอนนี้ใครอยากจะมาช่วยเหลือค่าน้ำมันค่าอะไรก็บริจาคให้กับ
ทางมูลนิธิ
ทางมูลนิธิ
ทางจุดศรีโมสถได้เลย
ได้ครับ
ดีดีดีเป็นเรื่องที่ใครอยากทำบุญทำทานวันเกิดวันที่รู้สึกดีๆไม่รู้จะทำบุญที่ไหนนี่ครับมุ่งหน้ามาที่จุดศรีโมสถเลยครับร่วมกตัญญูท่านได้บุญแน่นอนครับเป็นการเติมบุญซึ่งกันและกันเพราะว่าทางนี้ไม่ได้เรียกรับค่าใช้จ่ายใดๆเลยทำงานอาสาเพราะฉะนั้นจิตใจอาสาอาสาจะอยู่ได้อย่างไม่ท้อมันก็จะต้องมีค่าใช้จ่ายค่าใช้จ่ายบางอย่างเนี่ยก็ช่วยกันอยู่แล้วในสังคมก็เติมเต็มกันท่านอาจจะเป็นหนึ่งส่วนที่ได้ช่วย สนับสนุนกิจกรรมตรงนี้ของมูลนิธิซึ่งทำประโยชน์เพื่อไม่ใช่ใครหรอกครับก็ พี่น้องประชาชนของเรา อาศัยอาสาของเราวันนี้เวลาหมดเวลา เราจะกลับมาพบกันกับ อาศัยอาสาจะเป็นอาสาอะไรนั้น ติดตามใน EP ต่อไป วันนี้ที่นี่ พวกเรา กู้ภัย ร่วมกตัญญู ศรีโมสถและท่านสจ.ณัฐพงษ์สุงเขาลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณมากๆเลย